ดูแลจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับในช่วงที่ ติดลูกลูกเข้าสีนะครับหรือว่าก่อนลูกเข้าสีนะครับหลังจากนั้นมาก็ ไม่ดูแลนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูต้น นะครับที่ใช้ในการทดลองนะครับว่า ถ้าไม่ดูแลนะครับ หรือว่าไม่ให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องให้ต้น และธาตุอาหารสมบูรณ์นะครับ ในช่วงที่ต้นติดลูกนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับลูกจะสมบูรณ์จะร่วงไม่ร่วงจะแตกไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูสภาพนะครับ ก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยมาก็ น่าจะเกือบสองเดือนนะครับสองเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับดูหญ้าขึ้นรกนะครับ นี่ครับ ก็ทดลองว่าจะมีผล ต่อการ ที่ลูกนั้นแตกร่วงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ทดลองนะครับ ทดลองต้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าลูกจะแตกจะร่วงไหมนะครับถ้า ต้น ไม่สมบูรณ์นะครับ คือมีท่านผู้ชมนะครับสอบถามมานะครับว่าสาเหตุลูกแตกร่วง เพราะอะไรกันนะครับ ก็ทดลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับถ้า การดูแลนะครับการให้ปุ๋ยนั้นไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชมนะครับก็มาดูแต่ละจันนะครับ ว่าลูกจะแตกร่วงไหมนะครับตอนนี้ก็ ลูก เข้าสีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สี่เดือน นับจะประมาณสี่เดือนครึ่งนะครับนี่ครับ ดูนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมตอนยาวก่อนนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับว่า มีแตกมีร่วงไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ดูแลนะครับสำหรับต้นนี้ก็เป็น บาฮีเหลืองเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ดูนะครับลูกร่วงเยอะนะครับ ครับ อยู่ที่ก้นถุงนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับผมก็จะปล่อยถุงลงนะครับให้ ท่านผู้ชมเห็นชัดเจนนะครับนะครับ นะครับ ครับผิวก็จะแตกนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ก็มีแตกมีร่วงนะครับร่วงเยอะนะครับ คือการ ดูแลก็มีความ จำเป็นนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความจำเป็นนะครับ ก็การก็ติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมมีความจำเป็นนะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ แค่สาเหตุหนึ่งเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับที่ทำให้ลูกแตกร่วงนะครับนี่ครับเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูจันอื่นบ้างนะครับว่าจะเหมือนกันไหมนะครับ นะครับ จันอื่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ แตกจะร่วงไหมนะครับก็ อาจจะเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่ได้ถอนหญ้านะครับไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับในร่วงเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ร่วงติดอยู่ในจันทร์ด้วยนะครับ ก็จะเปิดดูทุกจันทร์นะครับ ว่า จะเหมือนกันไหมนะครับครับ นี่ครับ ร่วงอยู่ในก้นถุงนะครับท่านผู้ชม ก็ มีปัญหานะครับถ้าการ ดูแลนะครับการดูแล ให้ปุ๋ยนะครับ ไม่เต็มที่นะครับ ก็ไม่ได้มาดูหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ ไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ดูแลอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็ มีปัญหาลูกติดอยู่ในจันทร์นะครับร่วงเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็ลูกแตกนะครับนี่ครับ ทั้งแตกทั้งร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ก็มาดูจันทร์ นะครับจะเปิดให้ดูทุกจันทร์เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ น้ำก็ซึมไม่ได้นะครับ ครับ ร่วงเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็มีติดอยู่ในจันด้วยนะครับนะครับ ครับนะครับ ครับลูกที่เข้าสีก่อนก็จะร่วงก่อนนะครับสังเกต นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ มาดูจันนี้บ้างนะครับ อยู่ก้นถุงนะครับ ร่วงตกอยู่ก้น ถุงตะข่ายนะครับ หรือว่าถุงกันแมลงนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือแมลงวันทองเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ ห่อทั้งกระดาษนะครับแล้วถุงกันแมลงยาก็ไม่ได้ฉีดนะครับท่านผู้ชมนะครับยาฆ่าแมลงนะครับ คือไม่ได้ดูแลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ใส่นะครับใส่แต่ช่วงแรกๆนะครับประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับ นะครับเยอะนะครับท่านผู้ชม ดู นะครับนะครับ ติดอยู่ในจันนะครับ ขั้วก็ไม่ค่อยเหนียวนะครับ นะครับ ขั้วไม่เหนียวนะครับ ลูกแตกร่วงนะครับ แคลเซียมโบรอนก็ไม่ให้นะครับธาตุอาหารเสริมก็ไม่ให้นะครับ เพิ่งสี่เดือนเศษเองนะครับ หลังจากที่ผสมเกสรนะครับท่านผู้ชมนะครับทำให้ลูกนี่ร่วงนะครับครับร่วงเยอะนะครับ ผิวแตกนะครับ อ่าจานสุดท้ายนะครับต้นนี้นะครับ ไม่ดูแลหญ้าก็ไม่ถอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปล่อยนะครับก็เป็นต้นที่ใช้ในการทดลองนะครับ ว่า ถ้าไม่ดูแลจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับในช่วงที่ ติดลูกลูกเข้าสีนะครับหรือว่าก่อนลูกเข้าสีนะครับหลังจากนั้นมาก็ ไม่ดูแลนะครับท่านผู้ชมนะครับ แตกแตกแตกเยอะนะครับนะครับ ลูกผิวแตกนะครับ แตกราก็ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับติดเชื้อราด้วยนะครับ แต่ลูกนั้นโตดีนะครับ โตดี แต่ก็จะมีปัญหานะครับ เรื่องลูกแตกร่วงนะครับ ครับ ก็มีผลนะครับในการ ดูแลให้อาหารเสริมนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มีผลเหมือนกันนะครับ ดูกันจะชัดนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ลูก แตกร่วงนะครับ คืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับผมใช้คำว่า อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ลูกร่วงนะครับก็ไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ทดลองให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าลูกที่แตกร่วงนั้น มีสาเหตุอะไรบ้างนะครับ นะครับ ลูกก็แตกนะครับติดเชื้อรานะครับนะครับ พอแตกปุ๊บนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับไหลออกมานะครับ จากผิวของ อินทผลัมนะครับ ก็เกิดความชื้นนะครับก็จะเป็นน้ำหวานนะครับ ส่วนใหญ่เป็นน้ำหวานนะครับที่ซึมออกมาจากลูกนะครับ ก็ทำให้ลูกนั้นติดเชื้อรานะครับแล้วก็เน่านะครับก็ร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ การดูแลก็สำคัญนะครับ สำคัญ ครับ ครับในใน ปุ๋ยนะครับแต่น้ำฝนเนี่ยก็ให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฝนก็ตก ตามฤดูนะครับช่วงช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนก็ ไม่ค่อยได้ให้น้ำเหมือนกับต้นอื่นนะครับแต่การ ให้ทานอาหารนั้นนะครับก็จะแตกต่างจาก ต้นอื่นๆนะครับ ที่ไม่มีปัญหาเรื่องแตกร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มา ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ต้นที่ใช้ในการทดลองนะครับปล่อยนะครับคือการปลูกปล่อยในช่วงที่ ติดลูกนะครับ ไม่ให้ได้ทานอาหารอะไรนะครับ แม้แต่ทางใบก็ไม่ได้ให้นะครับแคลเซียมโบรอนนะครับอาหารเสริม ต่างๆและธาตุต่างนะครับ ประมาณเกือบเกือบสองเดือนที่ผ่านมานะครับก่อนลูกเข้าสีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็ไม่ให้อาหารใดๆนะครับ ก็มีผลนะครับมีผล ต่อลูกนะครับลูกอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับต้นแม่ก็ สลัดลูกนะครับสลัดลูกนะครับ บางลูกที่ ติดอยู่ในจันทร์นะครับ ครับก็ยังไม่แตกก็มีนะครับแต่ร่วงนะครับ ร่วงนะครับ ต้นแม่อาจสลัดลูกก็ได้นะครับเพราะว่าทำให้ขั้วนั้นไม่เหนียวนะครับ มีปัญหาเรื่อง ลูกร่วงนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็เพียงเป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลองเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ในสาเหตุที่ทำให้ลูกร่วงนะครับ แต่ผม คิดว่าในส่วนตัวนะครับก็มีส่วนนะครับ ในการบำรุงดูแล นะครับของต้นนะครับที่ติดผลนะครับอาจจะทำให้ลูกนั้น ร่วงแตกได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ ลูกเน่านะครับ ร่วงแล้วก็เน่า
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어.
ลูกแตก
널 만나서 모든 게 다.
ลูกที่ไม่แตกก็ร่วงนะครับ
잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가.